สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยทำไมมาเป็นเมียฝรั่งของมาดามหน่อย หยิบยกค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งคนถามหลายคนคงอยากรู้ในกรณีที่คำว่าเมียฝรั่งเมียฝรั่งของมาดามหน่อยนี่แหละทำไมถึงได้มาเป็นเมียฝรั่ง วันนี้มีเวลา วันนี้มีเวลาว่างเยอะก็เลยอยากจะหยิบยกมาตอบมาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องค่ะมาเว้าพี่น้องฟังพี่น้องอยากฮู้ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดบ่อยากฮู้ก็บ่เป็นหยังดอกนะคะพี่น้องเนาะแต่มาดามหน่อยอยากเว้าแล้วกันมาเว้าสู่ฟังกับพี่น้องค่ะก่อนที่มาดามหน่อยจะได้มาเป็นเมียฝรั่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็อย่างที่บอกมาดามหน่อยทำงานเป็นผู้จัดการโรงงานเสื้อผ้าส่งออก ดูแลคนเกือบ สี่พัน คนของโรงงานแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือที่มาที่ไปแต่ทำไมถึงได้มาเป็นเมียฝรั่งค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คืออยากจะเล่าค่ะพี่น้องค่ะถึงจะมีแค่คนไม่กี่คนถาม แต่มาดามหน่อยก็คืออยากเล่าคิดว่าหลายคนคงอยากจะรู้อย่างที่ว่า คืออย่างสี่ค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยเนี่ยเป็นคนที่ติดการพนันอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องค่ะการพนันก็คือไปเล่นอ่าอ่าปอยเปตปอยเปตค่ะพี่น้องค่ะไปเล่นที่ ทางเขาเรียกอะไรออกไปปอยเปตเขมรนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นการที่แค่เสี้ยววินาทีเดียวทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างที่ว่ามาดามหน่อยทำงานอยู่ดีๆแล้วมีวันหยุดทางโรงงานเขาหยุดมาดามหน่อยก็เลย รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตำรวจเมียเมียตำรวจนั่นแหละค่ะพี่น้องขา แล้วคราวนี้ก็คือชวนกันไปชวนกันไปแล้วก็ประมาณว่ามีเวลาว่าง วันหยุดโรงงานหลายวันก็เลยทำการ ไปเที่ยวนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่การไปเที่ยวนี่อาจจะผิดไปมากหน่อยก่อนหน้านั้นก็รู้จักค่ะพี่น้องคะแต่มันก็ไม่ได้ถลำลึกอะไรมากมายแต่พอวันที่ไปวันนั้นก็คือข้ามไปปอยเปตข้ามไปปอยเปตแล้วก็ถือว่าตัวเองเป็นคนใจถึงแหละค่ะพี่น้องคะเป็นคนใจถึงเป็นคนกล้าได้กล้าเสียเป็นคนใจนักเลงมาดามหน่อยนี่เป็นคนแบบนั้นจริงๆ character จริงๆก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะพี่น้องคะไปกับเขาไปกับถ้าจะบอกว่าไปกับคุณนายก็ว่าได้แล้วค่ะพี่น้องเนาะเราก็ไม่โทษเขาอย่างที่ว่ามาดามหน่อยเคยทำคลิปแรกที่บอกว่า เมียฝรั่งทำคลิปทำ YouTube ครั้งแรกนั่นแหละค่ะพี่น้องคะถ้าใครมีเวลาก็กลับไปฟังดูคลิปแรกที่มาดามหน่อยลงเมียฝรั่งทำ YouTube ครั้งแรกอธิบายไว้ตรงนั้นอยู่ค่ะพี่น้องคะไม่เป็นไรมาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าสั้นๆให้ฟัง เป็นคำตอบที่ เขาเรียกอะไรเป็นสามารถที่จะเป็นบทเรียนคนอื่นได้ละค่ะพี่น้องคะอยากให้ทุกคนเอาตรงนี้มาเป็นบทเรียนก็ถือว่าได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ล้มเหลวในชีวิตโดยที่เราทำตัวเราเองเราไม่โทษใครเราเป็นคนที่ ความมั่นใจในตัวเองสูงเลยพาพังนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมั่นใจแห้งเลยพาชีวิตเจ้าของล้มเหลวมาดามหน่อยไปติดการพนันพอหลังจากที่ข้ามปอยเปตไปไปกินไปนอนอยู่ตรงนั้น สองสาม คืนเองค่ะพี่น้องคะเสียหลายล้านจากที่ตัวเองทำงานเก็บเงินมาตลอดแล้วก็ช่วงที่ไปเล่นนี่ก็คือได้หย่ากับสามีแล้วล่ะค่ะสามีเป็น รองรองกระทรวงแรงงานกับพี่น้องคะรองกระทรวงแรงงานพ่อของลูกนี่แหละค่ะรองกระทรวงแรงงานตอนนั้นเราก็หย่ากันแล้วล่ะ แต่พอมาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ที่โรงงานอย่างที่ว่าก็เลยไปเล่นข้ามไปพอไปติดแล้วก็อย่างที่มาดามหน่อย พูดอยู่น่าจะ สองสาม คลิปนี่แหละค่ะที่บอกว่าทำไมถึงไปตรงนั้นทำไมถึง คนที่คนที่ คนที่มาดามหน่อยชอบชื่นชอบเขานี่ ถ้าหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็คือเสี่ยปอปาซาลาโอนี่แหละค่ะพี่น้องคะเสี่ยปอปาซาลาโอเป็นเน็ตไอดอลมาดามหน่อยนะถ้าจะพูดตามจริงเป็นเน็ตไอดอลมาดามหน่อยตอนที่เขาดังๆแต่ก่อนอะไรยังไงโอเคในส่วนที่เขาไม่ดีเราก็ว่าไปเราก็ไม่ต้องพูดถึงตรงนั้นแต่ในส่วนที่บอกว่าการพนันเนี่ยมาดามหน่อยก็ยึดหลักยึดเขาล่ะค่ะเพราะว่าเป็นคนใจถึงเหมือนเขามาดามหน่อยชอบแบบเขามันก็เลยกลายเป็นมาดามหน่อยก่อนหน้านั้นไม่เคยเล่นไม่เคยแม้กระทั่งกินเหล้าสูบบุหรี่ไม่เคยมีมุ่งมั่นในการทำงานทะเยอทะยานอย่างเดียวในการทำงานค่ะพี่น้องคะมาเสียแค่มีเวลาว่างไม่กี่วันแค่นั้นเองข้ามไปเมือง ปอยเปตแล้วก็ไปเล่นแล้วก็ติดใจแล้วก็เสียเสียหนักเข้าการเสียหนักมันก็เลยเหมือนกับว่าต้องเอาทุนคืนนั่นแหละค่ะพี่น้องคะการเสียการพนันนี่อย่างที่บอกไฟไหม้บ้านมันก็ยังเหลือที่แต่พอติดการพนันนี่ไม่เหลือแม้ตั้งแม้กระทั่งบ้านแม้กระทั่งที่อันนั้นถูกต้องโดยมาดามหน่อยเสียเกือบสิบล้านเกือบสิบล้านนี่หมายถึงว่าทั้งเงินที่ตัวเองเก็บมาทั้งตัวเองทำงานทั้งรถค่ะพี่น้องคะตอนนั้นมาดามหน่อยใช้รถ ของมิวเซเว่นที่ มันออกใหม่ๆช่วงนั้นค่ะพี่น้องค่ะออกใหม่ๆก็คือราคาล้านกว่าไปจำนำอยู่ที่บ่อนเขาได้แค่สองแสนที่ขอนแก่นค่ะพี่น้องค่ะจำนำได้แค่สองแสนหลังจากนั้นแล้วไม่มีการไปเสียค่าดอกค่าเบี้ยดอกทบต้นต้นทบดอกอย่างที่ว่านี่คือเรื่องจริงค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็กลายเป็นว่าจากสองแสนเขาก็เอาปืนมาจี้หัวจี้หัวนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วเขาก็บอกว่าให้ เอ่อเขาเรียกอะไรให้เซ็นโอนให้เขาให้เซ็นโอนให้เขาทบบอกทบเบี้ยไม่มีเงินสักบาทให้เขาเขาก็เลยให้ หนึ่งพัน บาทสำหรับการเซ็นเอกสารนั่นก็คือเสียรถไปในราคา สองแสน ค่ะพี่น้องคะนั่นคือที่มาที่ไปว่าทำไมมาเป็นเมียฝรั่งหลังจากนั้นแล้วก็ โกงทุกชนิดค่ะพี่น้องค่ะโกงทุกชนิดโกงนี่โกงที่โกงทางพ่อแม่พี่น้องจากคนที่ดีๆไม่เคยมีปัญหาอะไรพูดใครๆก็ให้เงินนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็กู้หนี้ยืมสินยืมทุกชนิดโกงทุกชนิดแล้วก็ไปเล่นเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะได้เงินไม่ยอมไม่ยอมทำอะไรได้เงินมาห้าบาทสิบบาทเล่นการพนันอย่างเดียวละค่ะพี่น้องค่ะหมดไปเกือบสิบล้านเกือบสิบล้านรวมทั้งหนี้สินโดยที่ทำงานมาตลอดเกือบยี่สิบปีเก็บเงินมาตลอดมีเงินเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายก็คือมาเสีย เล่นตรงนั้นเต็มๆก็คือแค่ สองสาม เดือนเองค่ะพี่น้องคะก็เลยหมดหลังจากหมดแล้วหมาตัวเดียวก็ไม่มองแม้แต่หมาก็ยังไม่มองอย่างที่ว่าแล้วก็มีการระหกระเหเร่ร่อนอยู่ตัวคนเดียวถึงขั้นจะฆ่าตัวตายหลังจากนั้นแล้วก็พยายามที่จะดิ้นรนหาหาทุกอย่างแต่มันก็ไม่ดีขึ้นหรอกค่ะถ้าเราไม่มีแล้วเราก็หมดทางหากินเลยและแล้วก็ อยู่ขอนแก่นค่ะพี่น้องคะไปอยู่ขอนแก่นแล้วก็ไปบอกว่าถ้าสมมุติว่า คนไทยเนี่ยมันไม่มีใครหรอกที่จะมารับเลี้ยงดูเราแล้วตอนนั้นเราก็มีอายุสี่สิบขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่มีใครมาดูแลเราอยู่แล้วไม่มีใครที่เทวดาขี่ม้าขาวมาช่วยอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะก็นึกอย่างเดียวว่าโอเคคนอื่นขี้เหร่กว่าเราคนอื่นขี้ฮ้ายกว่าเราผู้ฮ้ายก็เฮากะเขาก็ยังมีสามีฝรั่งเราก็ว่าเพราะว่าเราฝันแต่ก่อนอยู่แล้วว่าการที่มีสามีฝรั่งนี่จะเป็นคนที่มีเงินมีทองร่ำรวยอยากได้อย่างเงินได้ขึ้นเครื่องบินได้ไปได้เที่ยวประมาณนั้นค่ะพี่น้องเนาะนั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องได้ตรงนั้นเราก็เลยทำตามเขาก็เลยคิดและแล้วก็มาทำการถ่ายรูปลงถ่ายรูปลงไปเช่าอินเทอร์เน็ตชั่วโมงละห้าบาทสิบบาทชั่วโมงละสิบบาทค่ะพี่น้องคะสมัยก่อนอยู่เอื้ออาทรค่ะพี่น้อง บ้านเช่าอยู่เอื้ออาทรค่ะพี่น้องคะแล้วก็ไปเช่าชั่วโมงอินเทอร์เน็ตสิบบาทต่อชั่วโมงให้เขาทำให้ถ่ายรูปแจ๊ะๆแล้วก็ลงในอินเทอร์เน็ตหาสามีทางเว็บไซต์ค่ะพี่น้องคะและแล้วก็พอลงไม่กี่วันก็มีคนเยอะแยะเข้าไปมากมายคือใครเข้าไปเยอะแยะมากมายนี่คือพวกผิวดำค่ะพี่น้องค่ะพวกที่อายุน้อยหรือไม่ก็เอาโปรไฟล์ที่ดีๆเอาคนหน้าตาดีๆเอาเป็นฝรั่งแต่ความเป็นจริงแล้วก็คือเป็นพวกที่เอ่อไอ เขาเรียกอะไรพวกดำๆนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะพวกที่เล่นนั่นน่ะสรุปว่ามาดามหน่อยเข้าอยู่ตรงนั้น สองสาม เดือนเออมันไม่มีไม่มีแล้วล่ะคงไม่ได้แล้วล่ะคงไม่มีแล้วล่ะประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็บอกว่าโอเคฉันจะออกจากอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะแต่เว็บหาคู่ที่มันไม่ต้องเสียตังค์ล่ะค่ะพี่น้องสมัยก่อนก็คือไทยเลิฟลิงก์ค่ะพี่น้องค่ะหลังจากนั้นแล้วก็ ก่อนที่มาดามหน่อยจะบอกว่าจะเลิกจะไม่เอาแล้วลง สองสาม เดือนแล้วมันไม่มีใครติดตามมามีแต่คนที่เช็คเข้าไปแล้วสามารถที่จะไม่สามารถที่จะเห็นตัวตนได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้คนที่หลบลี้นี่ก็คือเป็นประมาณว่าเออมันพูดไม่จริงบางคนก็อวดร่ำอวดรวยเกินไปแล้วเยอะแยะมากมายที่มาดามหน่อยเจอก็เลยโอเคคิดว่า มันไม่มีใครช่วยเราได้แล้วแหละก็เลยหยุด หลังจากหยุดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับเข้ามาดูอีกทีหนึ่งก็มีผู้ชายคนนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะคือพ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นคนสวีเดนอย่างที่ว่าก็ติดต่อไปบอกว่าติดต่อฉันมาหน่อย ติดต่อฉันมาหน่อยฮัลโหลฮัลโหลพูดภาษาอังกฤษเขาเขียนภาษาอังกฤษไปค่ะพี่น้องค่ะ แล้วมาดามหน่อยก็เลยเออกำขี้ดีกว่ากำตดก็เลยตอบเข้าไปนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะหลังจากนั้นแล้วเราก็ออกจากไทยเรียบลิงมาคุยในในอีเมลส่วนตัวอีเมลส่วนตัวคุยกันไม่ถึงสองอาทิตย์ แล้วก็แกก็เดินทางไปเลยเพราะเราบอกว่าเราพร้อมที่จะบิน เราพร้อมเลยเราตัวคนเดียวมีเสื้อผ้าติดตัวเสื้อผ้าค่าคิงยังว่าล่ะค่ะพี่น้องคะถ้าคุณคิดว่าคุณแน่ คุณมารับฉันเลยฉันพร้อมที่จะบินไปกับคุณนั่นคือสิ่งที่เราพูดกันทางอีเมลค่ะพี่น้องคะหลังจากนั้นแล้วเพิ่นก็ไปพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปค่ะพี่น้องคะเพิ่นเพิ่นก็บินไปเลย เป็นช่วงที่เพิ่นซื้อตั๋วพอดีค่ะพี่น้องค่ะที่ช่วงนั้น มีการสึนามินั่นค่ะพี่น้องคะแล้วก็พวกฝรั่งพวกนี้เขาจะชอบไปไปดูสถานการณ์ที่เกิดสึนามิอย่างที่ว่าจังหวัดพังงานั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วเราก็นัดกันแล้วก็ก็โอนเงินไปให้โอนเงินไปให้ค่ะพี่น้องคะเพิ่นพ่อใหญ่นี่แล้วก็โอนเงินไปให้เพื่อเป็นค่าเครื่องบินนั่งมาภูเก็ตแล้วก็เอานู่นเอาค่าอาหารที่พักให้เรียบร้อยโอนเงินมาเพราะว่าเขาคำนวณพวกนี้มันฉลาดเด้พี่น้องเด้อมันสิไปโกงมันบ่ได้เด้เขาฉลาดเขาเช็คไปเลยว่าโอเคค่าโรงแรมเท่าไหร่ค่าเครื่องเท่าไหร่อะไรอะไรมันโอนให้นี่โอนให้ซ้ำใดพี่น้องโอนให้เท่ากับราคาเครื่องไปกับราคาโรงแรมประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องนะนี่คือเรื่องจริงหลังจากนั้นก็เจอกับเจอกันอยู่ที่ภูเก็ตก็ไปเจอกันหลังจากนั้นแล้วก็เขาก็ เอ่อเอ่อเที่ยวเที่ยวเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยอยู่ประมาณสองอาทิตย์เขาก็ตีเขาก็กลับบินกลับแล้วก็อีกไม่นานเขาก็บินไปนั่นแหละคือที่มาที่ไปของคำว่าเมียฝรั่งของมาดามหน่อยแล้วก็มันก็ถือว่าเป็นเนื้อคู่แหละค่ะพี่น้องค่ะพอมาแล้วก็เหมือนกับว่าจากที่เราคิดไว้เพราะว่าเราบอกว่าเราไม่ต้องหวังอะไรเราไม่ชกมาดามหน่อยไม่เคยนั่งชงนั่งเช็คอะไรว่าเขาเป็นใครเขาร่ำเขารวยเขามีเขาไม่มีขอให้ว่ามึงบินข้ามน้ำข้ามทะเลมารับกูไปกูเป็นไปอยู่ที่นี่ก็ก็ตายไปตายเอาดาบหน้าดีกว่านั่นคือสิ่งที่คิดค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือพอดีมันเป็นดวงดีเป็นการโชคดีของเรานี่แหละก็เลยเมื่อเจอพ่อใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนี่คือที่มาที่ไปคำว่าเมียฝรั่งเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่อยากได้เป็นสิ่งที่พูดไม่อายใครเลยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมืออยู่ตกเหวมาขึ้นโผล่ขึ้นมาอย่างสวยๆอย่างที่ว่าแล้วก็ได้ดีทุกวันนี้ก็เพราะว่าคำว่าเมียฝรั่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคอันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากจะนำมาเล่าสู่ฟังว่าทุกคนหลายคนอาจจะอยากรู้อยากเห็นมาดามหน่อยเล่าความจริงให้ฟังเป็นแบบนี้ค่ะคำว่าเมียฝรั่งเป็นสิ่งที่ภูมิใจเป็นสิ่งที่ ภูมิใจที่สุดละค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกับพี่น้องว่าสีเว้าหน่อยๆมันก็ไปกับสิบนาทีละโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ